สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับ ก็พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ช่วงบ่ายๆของวันนะครับ ก็จะมีอัปเดตคลิปนะครับ หน้าคลิปหนึ่งตัวกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงประจำวันนะครับ ใครที่ชื่นชอบบอลยิงกันเยอะครับ หาตัวเลือกสำหรับเชียร์บอลยิงเยอะนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาที่ลุ้นที่เชียร์แบบมั่นใจได้ครับ ก็ แอดไลน์ได้ครับที่แอดบวกเก้าเก้านะครับผมก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็ใครที่สมัครใหม่นะครับ ฝากสิบรับเลยหนึ่งร้อยนะครับ ฝากสิบรับทันทีหนึ่งร้อยนะครับ ไม่มีเงื่อนไขอื่นๆนะครับ ก็สามารถสมัครเข้าไปเล่นกันได้นะครับ ที่แอดบวกเก้าเก้ามีกีฬาให้ได้ลุ้นได้เชียร์เต็มเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไปสรุปตัวเมื่อวานกันก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อวานถือว่าไม่มานะครับสำหรับฟุตบอลหน้าคลิปครับ ให้เชียร์ไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาครับ แคเมรูนกับไอวอรี่โคสต์เมื่อวานตั้งสูงต่ำไว้ที่สองลูกครับ จบการแข่งขัน หนึ่งศูนย์ นะ เป็นทางฝั่งของแคเมรูนชนะไอวอรี่โคสต์ไปครับ หนึ่งศูนย์ ยิงตั้งแต่นาที ยี่สิบเอ็ด แต่หลังจากนั้นยิงกันเพิ่มไม่ได้เลยนะครับ จบ หนึ่งศูนย์ แบบนี้เรียบร้อยครับแหมตอนแรกคิดว่ายังไงมันก็น่าจะแตะสองได้ไม่ยากครับนะแต่ว่าก็ ไม่มาครับ จบแค่ลูกเดียวนะครับ โอเคเรามาว่ากันส่วนบอลวันนี้ดีกว่าครับ ก็วันนี้จริงๆตัวเลือกก็ถือว่าเลือกเลือกยากเหมือนกันนะสำหรับตัวสูงนะครับที่ผมไล่ๆดูเพราะว่าด้วยลีกด้วยนะครับ มันจะมีลีกบราซิลก็จริงๆหลายๆคู่มันก็ยิงกันไม่เยอะนะครับ แล้วก็มี ตัวอย่าง เอฟ เอ Cup นะแล้วก็เนี่ยนะครับบอลรัสเซียดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็เลยแบบตัวเลือกแบบ เป็นลีกที่มันอาจจะยิงกันไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ไปเลือกเลือกมาเจอมาหนึ่งคู่ครับก็เป็นคู่นี้แหละครับเนฟเทคคิมิกนะครับนิช อ่านิชเนคามักนะครับเจอกับเบลติก้านะครับผม คู่นี้นะครับนะเปิดไว้ที่สองลูกนะครับ ไหลลงด้วยนะจาก สองจุดสองห้า เหลือสองนะครับแต่ว่าผมยังมองว่าองค์ประกอบมันยังไหวอยู่นะครับสำหรับ การยิงกันน่าจะแตะสองลูกสามลูกได้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องของแฮนดิแคปเนี่ยราคากลางนะครับก็ เสมอเนฟเทคคิมิกหรือไม่ก็เนฟเทคคิมิกต่อปปนะครับ อันดับอันดับใกล้เคียงกันนะเนฟเทคคิมิกเนี่ยอันดับหกนะครับส่วนบาติก้าเนี่ยอันดับเจ็ดนะครับ เล่นไปยี่สิบสองเกมยิงสามสิบเก้าเสียยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนผู้มาเยือนบาติก้ายี่สิบสองเกมยิงยี่สิบเก้าเสียสิบเก้านะครับ คู่นี้เจอกันส่วนใหญ่จะต่ำนะครับคือช่วงคู่นี้เนี่ย ยิงกันน้อยมาก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับ มีสูงไปเกมเดียว สอง หนึ่ง นะครับแต่ว่า ผมดูองค์ประกอบภาพรวมอื่นๆเนี่ย ก็ มีโอกาสที่มันจะสูงได้เพราะว่าการเจอกันหนนี้เนี่ย ฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยถือว่ามีเกมรุกที่ค่อนข้างดีนะครับดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะ ซัดกันได้นะครับเกมล่าสุดนี้เทคฮิมิกบุกชนะเมตาลุกไรเปสเนี่ย สองหนึ่ง นะครับก็สูงนะครับ โดยรวมเนี่ยหกเกมหลังเนี่ยสูงไปถึงห้านะครับสำหรับเนฟเทคฮิมิกนะครับ เกมในบ้าน เกมในบ้านนี่ก็สูงไปห้าครับมีเพิ่งต่ำเกมล่าสุดที่แพ้โวสกาไปครับ ศูนย์หนึ่ง นอกนั้นเนี่ย สูงหมดเลยครับ สามหนึ่ง ห้าศูนย์ สองสาม แล้วก็ สี่หนึ่ง นะครับ ส่วนบาลติก้าครับบาลติก้า เกมล่าสุดก็เพิ่งจะต่ำมานะครับนะแต่ก่อนหน้านั้นสองเกมก็สูงนะครับแต่ว่าบาลติก้าเนี่ยเยือนนี่ครับเยือนห้าเกมหลังสุดสูงไปสี่ครับแล้วก็ต่ำไปหนึ่ง เกมที่ต่ำเนี่ยมัน สองศูนย์ เนี่ยนะคือถ้าเทียบกับราคาเกมวันนี้เนี่ยยกนะครับ เออนะครับดังนั้นเนี่ย คือไม่เสียบาลติก้านะครับ มีแพ้ หนึ่งสอง ชนะ สี่ศูนย์ ชนะ สองศูนย์ แพ้ สองสาม ชนะ สองหนึ่ง นะครับ นี่คือปัจจัยนะครับที่ทำให้เลือก คู่นี้ออกมานะครับแล้วนี่ครับดูสถิติในเรื่องของการตั้งไว้ที่สอง สูงหมดเลยนะครับสำหรับเนเทคิมิกนะครับเป็นสถิตินะสถิตินะครับ ที่เปิดสูงต่ำมาเรทราคานี้ครับสูงหมดเลยนะครับส่วนบาลติก้าก็ ถ้านับสี่เกมหลังสุดก็ไม่เสียแล้วครับสูงไปสามต่ำอ่าเสมอไปหนึ่ง มีต่ำไปเกมเดียวครับ อ่าส่วนสูงต่ำก็เนี่ยแหละครับ เอฟเทคฮิมิกเล่นในบ้านสูงไปเจ็ดครับสูงไปเจ็ดนะครับต่ำสี่ครับ ส่วนบาลติก้าสูงห้าต่ำห้ายกหนึ่งอ่าอันนี้ พอๆเลยพอๆกันนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยสูงเยอะนะครับสำหรับบาลติก้า ดังนั้นคู่นี้ครับ ผมมองว่า มีโอกาสทะลุสองลูกได้นะครับอาจจะชนะกัน สองหนึ่ง นะอาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะ สองหนึ่งหรือไม่หรือเสมอ หนึ่งหนึ่ง ผมว่ายิงได้ทั้งสองฝั่ง นะครับอย่างน้อยเนี่ยยก นะครับ มีโอกาสกินนะมีโอกาสได้กินนะครับนี่คือหนึ่งคู่ที่เลือกมาหน้าคลิปกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงครับเกมฟุตบอลรัสเซียดิวิชั่นหนึ่งครับเนฟเทคฮิมิกเจอกับเบลติก้าครับใครอยากได้ตัวเพิ่มเติมนะหรือว่าอยากจะพูดคุยกันในกลุ่ม แบบสบายๆนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับที่ แอทบวกเก้าเก้าครับสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่ม ได้เลยนะครับนะสมัคร user เสร็จเข้ากลุ่มได้เลยนะครับใครสนใจก็ ลองสมัครกันเข้าไปได้แล้วกันที่ แอทบวกเก้าเก้าหรือว่าจะแอดหาผมก็ได้นะที่บอยจิเก้าหกไม่ต้องมีแอดนำหน้านะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ